วันนี้พาหมาไปเที่ยวเด้อ มื้อนี้อากาศดีดีวันนี้นะ ตอนเช้าๆ นี่ ประมาณสัก 8 โมงตอนเนี้ยค่ะ พาหมาไปเที่ยว นางตื่นเต้นขนาดเนาะ เที่ยวเนี่ยก็เก็บขี้ควายแน่ล่ะ ฮะ เป็นไงบ้าง ขี่รถเลาะเล่นบ่ลูก สนุกมากเลยใช่ไหมคะ เออ แล่ๆ หาแต่เหยื่อละมั้งนั่นน่ะเด้อ คุณเตี้ยคะ คุณเตี้ย ชมวิวไปก่อนนะลูก เดี๋ยวก็แล่นเลาะเล่นอยู่แถวนี้เด้อ เดี๋ยวแม่ไปหาเก็บขี้ควายขี้งัวก่อน เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็ได้กลับแล้ว โอ้ สุดสายตา มาคนเดียวเลยล่ะค่ะ แต่ละมื้อนะ บ่ได้ยุ่งเกี่ยวนำผู้ใดดอก อันเข้าสังคมก็เมื่อย ข้าแต่มีพูดนั่นพูดนี่ล่ะ อยู่ผู้เดียวจั่งซี้ล่ะ หาเลาะเล่นนำหมาไปแต่ละมื้อ บ่ต้องสนใจผู้ใดมากมาย ชีวิตบ้านๆ พื้นๆ ไป ทำมาหากินไป มีเวลาจักหน่อยก็พาหมาไปเลาะไปเที่ยว ให้มันมีความสุขมีแฮงไป มันก็ความสุขมันอยู่ที่เฮานี่แหละ หมานี่ก็ได้ เพิ่นมอมแมม เพิ่นมักเล่นน้ำอ่าง ว่ายน้ำ สวิมมิ่ง เพิ่นว่า ม่วนคัก สิพาเพิ่นมาเลาะเล่น อันนี้ก็อุปกรณ์การเก็บขี้ควายเพิ่นนะ เก็บดินไปนำ มันก็เห็นไอ้ มีหยังเก็บมาละ พอมาตกแต่ง บ่ก็เอาขี้ควายไปเฮ็ดทำสวน เขาให้ก็บ่เอาดอก มาเก็บดีกว่า สบายใจ มีความสุขนะลิลลี่นะ คุณเตี้ยคะ คุณเตี้ย เอาละลูก อันนี้น้องชายคนเล็กนี่ คุณประยุทธ์นะคะ ชื่ออะไรเหรอ ถ้าคุณประยุทธ์เนาะ ชื่อเล่นอะไร เจ๊แสน เพื่อนนะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเก็บขี้ควายก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ